ขอเชิญชวนสมาชิกนะฮะสหกรณ์ออมทรัพย์สามัญศึกษาจังหวัดนครราชสีมาจำกัด ที่มีคุณสมบัติครบเพียบพร้อมนะครับให้มาสมัครเป็นสมาชิก สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย หรือสมาชิกของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับในช่วงนี้ก็ยังเปิดรับสมัครอยู่เพื่อเป็นหลักประกันคุ้มครองหนี้และก็เพื่อประโยชน์ของสมาชิกและก็องค์กรสหกรณ์ของเรา สหกรณ์ออมทรัพย์สามัญศึกษาจังหวัดนครราชสีมาจำกัดของเราเนี่ย ได้ มีการบริหารจัดการเนี่ยส่วนที่มีความจำเป็นเนี่ยที่เราจะต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็มีความรอบคอบมากที่สุดก็คือ ในเรื่องของการให้สินเชื่อเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าระบบของเราเนี่ยจะเป็น ลักษณะบุคคลค้ำประกันเนาะบุคคลค้ำประกันเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีหลักประกันอะไรที่จะทำให้การให้สินเชื่อของเราไม่เสียหายนะครับ แล้วก็เกิดประโยชน์กับสมาชิกมากที่สุด ต้นทุนไม่สูงนะฮะในวิธีการของสหกรณ์ของเราก็ใช้กระบวนการ ในเรื่องของสวัสดิการที่เรียกว่าฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับ เผอิญมันมีตัวพระราชบัญญัติว่าด้วยฌาปนกิจสงเคราะห์เนี่ย เข้ามาเกี่ยวข้องเราก็มองว่าถ้าหากเราใช้ ตัวนี้เกิดประโยชน์นะฮะมันก็จะทำให้สมาชิกของเราเนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็สบายใจและโดยเฉพาะองค์กรสหกรณ์ออมทรัพย์ของเราก็จะแข็งแรงนะครับสมาชิกเนี่ยเวลามาขอ สินเชื่อขอกู้พูดง่ายๆเราก็ต้องดูหนึ่ง พื้นฐานของสมาชิกก่อนเงินเดือน นะครับสวัสดิการที่จะได้รับ นะถ้าหากเกิดมีการเสียชีวิตนะฮะหรือเงินวิทยาฐานะเงินอะไรต่างๆเราจะดูทุกส่วนเสร็จแล้วก็มาประมวลกันว่า ตรงนี้มันเพียงพอไหมถ้าไม่เพียงพอ ทางสมาชิกจะต้องแน่นอนหาผู้ค้ำ นะครับผู้ค้ำเนี่ยกี่คนก็ขึ้นอยู่กับวงเงิน นะครับเพื่อที่จะได้ เหมือนกับว่า เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนนะถ้าเกิดมีกรณีอะไรที่มันฉุกเฉินเช่นเกิดการเสียชีวิตเกิดการไม่จ่ายไม่ชำระ ผู้ค้ำก็อาจจะต้องรับภาระแต่รับภาระในส่วนที่เราไม่อยากให้รับภาระมากเกินไปเพราะฉะนั้นเราก็จะ ดูวงเงินด้วยว่า ถ้าวงเงินสูงก็อาจจะ 4-5 คนเนี่ยสัก 2-3 ล้านเนี่ยต้องใช้ประมาณถึง5คนในการที่จะช่วยค้ำแต่อย่างไรก็ตาม เราก็เพื่อความปลอดภัยเราก็จะให้ สมาชิกเนี่ย สมัครเป็นฌาปนกิจทำให้ เราสบายใจได้ว่าถ้าหาก สมาชิกซึ่งเป็นผู้กู้เนี่ยเกิดเหตุ แล้วก็ มันจำเป็นที่ต้องชดใช้เนี่ยอย่างน้อยทายาท หรือผู้รับประโยชน์ ก็ ยังจะชดเชยให้ได้โดยใช้เงินฌาปนกิจตอนนี้มันก็มีหลายแห่งซึ่งแน่ๆล่ะครูส่วนใหญ่ก็คือหนึ่ง การเป็นชปคนะ ก็คือเป็นสวัสดิการเพื่อนครูของเรานี่แหละอย่างเช่นถ้าสมาชิกชปคเนี่ยเสียชีวิตอย่างน้อยตอนนี้ก็เกือบ 900,000 บาท นะ 900,000 บาทวงเงินนี้ ถ้าไม่ได้ไปใช้การกู้การอะไรเลยเนี่ย 900,000 มันก็จะเป็นกองที่สามารถที่จะมา บรรเทาไอ้ตัววงเงินกู้ได้หมายถึงผู้รับประโยชน์เนี่ยก็จะได้มาชดใช้ให้ นะครับก็ไม่ถึงผู้ค้ำ สหกรณ์ออมทรัพย์ของเราที่ทำนอกเหนือจากที่โดยส่วนตัวของสมาชิกเขาจะทำชปคชปส ก็คือฌาปนกิจหลายๆประเภทเนี่ย เราก็มีสมาคม อีก 2-3 สมาคมที่คิดว่ามันจะเกิดประโยชน์สมาคม เขาเรียกว่าสสอค เนาะคือเขาเรียกว่าสมาชิกครูไทยอะนะกับสสชสอก็คือสมาชิกของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย ตัวนี้ มีวงเงินที่จะดูแลเป็นสวัสดิการในกรณีที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่ประมาณ แห่งละ 600,000 ถ้า2แห่งถ้าเราสมัครไปเนี่ยก็ประมาณ 1.2 ล้าน มันก็จะช่วยได้เยอะเลย ถ้าเกิดมีเหตุเพศภัยเราก็รับ อายุตอนนี้ก็คืออายุไม่เกิน55ปีเนื่องจากว่าถ้าไปรับอายุเกินมากก็จะความเสี่ยง ของฌาปนกิจก็จะมีสูงการจ่ายจะสูงมาก นะครับ ซึ่ง อีกสมาคมหนึ่งจะจ่ายประมาณ 450,000 ถ้าเป็น3สมาคมเนี่ย ถ้าหากมีเหตุเพศภัยเสียไปเนี่ยอย่างน้อย 1,650,000 บาท ที่จะเป็นหลักประกันทำให้ทายาท เขามาชำระผ่อนปลนในตรงนี้ได้นะครับซึ่งก็จะให้ผู้ค้ำสบายใจ อย่างน้อย ยังมี เงินตัวนี้ช่วยล่ะ ดีไม่ดีบางที เงินเหลือ <laughs> เงินเหลือจากตัวนี้ทายาทครอบครัวก็เอาไปใช้ได้เพราะนั้นก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นสมาชิกของตัวนี้มันก็จะช่วยให้ สมาชิกเองผู้ค้ำเองทายาท ก็ จะค่อนข้างสบายใจ แต่เราไม่บังคับว่าทุกคนจะต้องนั้นนะ เราเป็นคล้ายๆชี้บอกว่าเฮ้ยมีทางเลือกนะแล้วผู้ค้ำเขาพร้อมที่อยากจะค้ำคุณด้วยนะเพราะว่า มันมีตัวนี้ไงนะอย่างน้อยก็ safe กันปลอดภัยไว้ก่อนนี่อันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากจะเชิญชวนซึ่ง <coughs> ปีหนึ่งเราก็เก็บประมาณ 5,000 ถึง 6,000 เช่นสมาคมที่ผมรับผิดชอบคือ สมาคมฌาปนกิจ สงเคราะห์เนี่ยของสมาชิกชุมนุม สหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทยเนี่ยผมแล้วพูดง่ายๆศพหนึ่งได้600,000นะหกหนึ่งได้600,000เพราะเรามีสมาชิกทั่วประเทศ 320,000 กว่าคน เพราะนั้นมันก็พอที่จะ ประคับประคองแล้วก็อยู่ช่วยตรงนี้ได้ เราก็ช่วยไปเยอะแล้วนะครับตั้งแต่ ถึงปัจจุบันเนี่ยก็ช่วยไปหลายร้อยล้านละ ในส่วนของฌาปนกิจก็ทำให้เขาสบายใจแล้วก็สหกรณ์ก็ มั่นคงขึ้นนะครับตรงนี้ครับการเป็นสมาชิกฌาปนกิจเนี่ย มันมีความคุ้มค่ามากแล้วก็ปลอดภัย ในส่วนที่ว่า เราชำระ จ่ายเงินสงเคราะห์ศพล่วงหน้าไปเนี่ยปีละ 5,000 ถึง 6,000 สมมุติว่าเราอายุสูงสุดเนี่ย30 ปีหมายถึง 80 เวลา30ในการเป็นสมาชิก30 ปีละ 5,000 ถึง 6,000 สรุปแล้วเราจ่ายแค่ 150,000 หรือ 160,000 นะครับ แต่เราจะได้รับสวัสดิการจากสมาคมเนี้ยฌาปนกิจเนี่ยถึง 600,000 เพราะนั้นมันก็เหลือ ในการที่จะนำไป ชำระหรือไปเคลียร์หนี้หรือมอบให้กับผู้รับประโยชน์ได้อย่างสบายใจนะครับ